สวัสดีค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกวงดอกไม้อันข้างเหือนเอ้ยตุ๊กตาอันของเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ร่วงอัน ลมพัดค่ะ ปิวอันสวยเลย ปิวว่อนเลยเนาะ ปิวว่อนเลยเด้อจ้ะเด้อ ปิวสวยเบิ่งแม่คำเว้าก็ได้ ปิวว่อนเลยค่ะ <laughs> ทั้งลมทั้งฝน พอดีเข้าเหียนมาอันได้ย้อนบ่เปียกเนาะค่ะเนาะ ว่าน่ะถ่ายเพิ่นตั้งแต่หลายมื้อแล้วเด้อค่ะ ตอนที่เพิ่นบานอันสีสดๆนะ อันนี้ก็สีเพิ่นอยากเริ่มอ่อน เพราะว่ามัน เพิ่นน่ะร่วงแล้วเนาะค่ะเนาะ พอดีลมมาก็ เอ้ยว่าสองสามมื้อนี้ก็ร่วงหมดแล้วค่ะ ดอกไม้นี่ ดอกไม้สีชมพูก็งามตานี่เด้อค่ะ เจ้าน้อยนี่ก็ถังอันนี้เนี่ยค่ะลานหินเหือนเอ้ยนี่ก็เป็นอัน สีชมพูหมดแล้วค่ะนี่ เพราะว่าเพิ่นปลิวมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เริ่มแล้ว ถ้ามื้อมื้อนี้หมด หมดมื้อหมดคืนฝนตกก็ ฝนตกลมพัดนี่ก็แป๊บเดียวค่ะ ต้นไม้นี่ก็บ่ถึงบ่ถึงอาทิตย์ก็ เหลือแต่กิ่งแต่กลาง เหลือแต่กลางเนาะเหลือแต่กิ่งค่ะ กิ่งก็ไม้แล้วก็เริ่มเป็นเบอร์สีเขียว กับปีนี้ก็หมดไปเนาะค่ะเนาะของการนั้นออกดอกที่สวยงามก็ รอเป็นปีหน้าล่ะค่ะบัดนี้ก็ได้ อันนี้ก็ต้นไม้สีชมพูเนาะค่ะเนาะ ความสวยงามของดอกไม้ว่างั้นเถอะปะ ดอกไม้กับธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ เบิ่งฟังเสียงฝนลง มื้อนี้เอ็ดเด้อค่ะ ไปเดินห้างค่ะ แฟนเอ้ยตุ๊กตาบ่อยู่ไปซอยอัน หมู่พันเอ็ดขัวเนาะค่ะเนาะเพิ่นขอร้องก็เลยไป มื้อที่สองแล้วค่ะนี่มื้ออื่นนี่ก็ไปอีก เอ้ยก็เลยอันเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้วเอ้ยก็เลยเฮ็ดงานบ้านเรียบร้อยแล้วเอ้ยก็เลยไปอัน ขึ้นรถบัสค่ะ เก๋ดีเด้อค่ะ เท่ๆว่างั้นเถอะ ขึ้นรถบัสบ่ต้องบ่ต้องระวังเนาะค่ะเนาะ ถ้าขับรถไปหรือว่าขี่อันสกูตเตอร์ไปก็ต้องอันระวัง อันนี้ นั่งซื่อๆน่ะค่ะ ขึ้นไปนั่งแล้วก็ รูดอันการ์ดอันเสียเงินเนาะค่ะเนาะที่ว่าเราจ่ายค่าอันอันนั้นพัน จ่ายค่าโดยสารก็บ่แพงดอกค่ะ ก็นั่งไปก็ แปดปลายค่ะ เฮือนเอ้ยมันบ่ได้ไกลจากอันศูนย์การค้าใหญ่ของเดอะมอลล์ปานเลย แปดปลายก็ลงก็ไปย่างล่ะค่ะย่างก็ผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะแฟนเอ้ยเพิ่นบ่ค่อยชอบอันไปช้อปปิ้งก็เพิ่นบ่มักเพิ่นหุนหวยเพิ่นบอก เพิ่นหุนหวยที่น่ะเข้าร้านแล้วเป็นอันยืนไปเบิ่งจับเสื้อผ้าแล้วมาทาบโตมาเบิ่งหั้นเบิ่งนี่เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นบ่บ่ชอบสมัยวัยรุ่นก็คันมันเข้าร้านเลยที่เพิ่นมักเนาะค่ะเนาะร้านหรือเสื้อผ้าที่ว่ายี่ห้อหรือที่เพิ่นชอบซื้อชอบใส่ก็เพิ่นก็เข้าไปแล้วเพิ่นก็เอามาเป็นสิบเพิ่นบอก กางเกงยีนก็เป็นสิบถ้าไปซื้อถ้าไปซื้อพวกกางเกงยีนหรือว่าเสื้อผ้าอย่างอื่นก็คนละสีไปเลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็แล้วเพิ่นบอกบ่ต้องเข้าไปเยอะแล้วอีกอย่างเพิ่นก็บ่ติเพิ่นดอกค่ะเพิ่นเอ้ยก็ว่าเราเพิ่นรำคาญอยู่ดอกเพิ่นเอ้ยเพิ่นชอบเนาะค่ะเนาะเอ้ยตุ๊กตาเพิ่นมักเนาะไปเบิ่งแบบนั้นเบิ่งบ่ติเฮาเป็นแม่หญิงว่างั้นเถอะปะก็ความสวยงามบ่สวยงามก็ไปขอให้ได้ชมยี่ห้อนั้นเซอยี่ห้อนี้เนาะค่ะเนาะก็ว่ากันไปแฟนเอ้ยแล้วบอกเพิ่นก็บ่ได้ไปอันมานานแล้วเด้อครับอันช้อปปิ้งนี่ค่ะส่วนมากมีแต่เอ้ยไปซื้อเสื้อผ้าให้เพิ่นหลังๆมาเพิ่นก็บ่ใหม่ๆก็ไปนำดีอยู่ค่ะไปแล้วเป็นยืนอยู่นานยืนอยู่หน้าห้างเข้าไปน้อยนึงแล้วเพิ่นว่าโอ้ลำอึดอัดเพิ่นบอกหั่นก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันแล้วแต่ความชอบของบุคคลแม่นบ่ค่ะจากนั้นมาเอ้ยก็เพิ่นก็ว่าอันบ่ไปนำก็ได้ยาเพิ่นบอกว่าเออโตไปอันชอบคนเดียวถ้าว่าไปนำกันแล้วเพิ่นเอ้ยเพิ่นพะว้าพะวงห่วงเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยบ่ไปหลังๆนี่แต่ว่าไปนั่งดื่มกาฟงกาแฟนี่ไปอยู่ค่ะไปเป็นบางครั้งก็มันคนละอย่างเนาะค่ะเนาะอันที่ว่าไปเดินอันนำห้างอัน เข้าห้างนั้นซื้อห้างนี้หันบ่ไปแล้วค่ะบ่ชอบเพิ่นบอก แต่ว่าเอ้ยตุ๊กตาเพิ่นชอบค่ะเอ้ยมักเอ้ยมักเบิ่งถึงบ่ซื้อก็ไปดูเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันอันแฮ่งไสเบิ่งอันเพราะว่าเข้ามาเฮือนแล้วพอดีฝนตกฝนตกก็ลงอย่างแฮงเลยเด้อค่ะทั้งลมทั้งฝนว่างั้นเถอะอันนี้บรรยากาศหลังบ้านเด้อค่ะเด้ออันนี้เด้ออันถ่ายดอกไม้อันสีชมพูอันบานร่วงซื้อนำสวนนี่ค่ะลมมาก็เหี่ยไปหมดเนาะค่ะเนาะบ่ฮอดอาทิตย์ก็หมดเหลือแต่อันกิ่งว่างั้นเถอะอะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเฮ้อทุกบ้านมีความสุขค่ะกับมื้อวันฝนตกชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเนาะค่ะเนาะกะดอกไม้ก็บานๆอันเต็มกอนึงค่ะข้างเฮือนนี่อะอันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ